สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ต้องสิงห์บุรีครับ สี่หก Amulet ครับ วันนี้มีพระสมเด็จฐานบัวครับ ปี สองห้าศูนย์เก้า ครับ ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ เป็นสมเด็จเนื้อเกสรนะครับ แบบนี้เป็น ผิวมะระครับ เรียกกันว่าผิวมะระครับ ก็พิมพ์พระก็เป็นพิมพ์สมเด็จฐานบัวครับ แล้วก็นี่ครับฐานบัว ตรงฐานนะครับ ความคมตึงๆเด้งๆขึ้นมาครับ ส่วนผิวก็จะออกเป็นผิวมะระลองดูครับ จะปุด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 ขึ้นมานะครับ ขอบด้านข้างครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบน ส่วนตัวเบื้องต้นผมดูพระองค์นี้ก็พิจารณาจาก ความบางของพระครับ นี่ครับ พระค่อนข้างจะบางครับ ให้ดูทั้งสี่ด้านนะครับ สวมขอบแก้วครับ เต็มๆ ด้านหลังยันครับ มีรอยปิ้นนะครับ ตามขอบด้านข้างครับ นี่ครับ ขอบปิ้นขึ้นมาพยายามจดจำขอบด้านข้างให้ดีครับ จุดตรง เอ่อ ตรงมือหลวงพ่อตรงนี้ก็ องค์พระตรงนี้ก็เป็นเหมือน เอ่อ จะ เขาเรียกเหมือนสมาธิขึ้นมาอย่างเงี้ย ดูง่ายนะครับ ลองยันลึกๆนะครับ พิมพ์นี้ก็ เป็นรุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีพิมพ์นี้ ก็ยินดีรับเช่านะครับ มีอยู่ สองสาม จุดที่ผมจะ ชอบพิจารณาครับ ก็มีตรงนี้จุดที่หนึ่งนะครับ เป็นมือ เหมือน เรา ขัดสมาธิครับ แล้วก็ซุ้มครอบแก้วครับ ตึงๆขึ้นมาครับ คมครับ แล้วก็มีคลิปปิ้นด้านหลังครับ ที่ผมชอบดู เห็นไหมครับ ก็ ส่วนตัวบางที ผม ว่าพระดูง่ายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ